สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ TheCITIZEN กับผมประชาโจเจนสิริ วันนี้มาใน episode ที่ ยี่สิบหก ครับ เรามาจะมาพูดเกี่ยวกับความแตกต่างระหว่าง SharePoint List กับ Microsoft List นะครับ จริงๆ Microsoft List เนี่ยมีอยู่มาค่อนข้างจะนานแล้วล่ะเนาะกว่าประมาณ สอง ปีได้นะครับผม แต่วันนี้เนี่ยก็ถือโอกาสนี้เนาะนะครับผมไม่ได้ทำคอนเทนต์มานานระยะหนึ่งเลยเกือบปีกว่าเลยด้วยซ้ำนะครับมาอธิบายให้ฟังนะครับว่าความแตกต่างมันคืออะไรนะครับผมจากในนี้เนาะแอปพลิเคชันทั้งหมดของ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า นะครับถ้าคุณเป็น Enterprise License นะครับผม Business License นะฮะคุณจะเห็นพวกแอปพวกนี้อยู่แล้วนะครับผมก็ Microsoft List นะครับผมจะเป็นส่วนหนึ่งในนี้นะครับ License ที่คุณมีนะครับรวมกระทั่งตัวที่เป็นตัว SharePoint นะครับผมเพราะว่าต้องบอกว่าไอตัว SharePoint List เนี่ยมันเป็นส่วนประกอบหนึ่งของตัว SharePoint นะโอเคในเรื่องเกี่ยวกับว่าเอ๊ะทำไมมันถึงมี SharePoint List กับ Microsoft List นะครับต้องบอกว่าในอดีตนะครับตอนที่ Microsoft List เนี่ยโผล่ขึ้นมานะครับผมจะมีฟีเจอร์อะไรบางอย่างนะครับซึ่งเรียกว่ามีความสามารถเหนือกว่า SharePoint List นะครับแต่ปัจจุบันนะต้องบอกว่าเฮ้ย SharePoint List นะครับผมกับ Microsoft List นะฮะเป็นสิ่งเดียวกันเลยหมายความว่าอะไรหมายว่าคุณใช้บนที่ไหนก็ตามนะครับเหมือนกันประสบการณ์เหมือนกันนะครับใกล้เคียงกันมากนะครับเพียงแต่ว่าตัว Microsoft List เนี่ยจริงๆเนี่ยนะมันจะมี option ที่บอกว่าคุณสามารถจะเก็บ list ตัวนี้ไว้กับคุณเองได้นะครับเป็น personal list เลยนะครับผมซึ่งในตัว SharePoint เนี่ยทำไม่ได้นะครับถามว่าคอนเซปต์มันเป็นแบบไหนเฮ้ยคอนเซปต์มันก็คือตัวไฟล์ sharing ที่อยู่ใน OneDrive กับตัวที่ SharePoint นะครับใกล้เคียงกันมากนะครับอันนึงสมมติคุณเก็บไฟล์ไว้ในไซต์ของ SharePoint นะครับใครมี access ก็เข้ามาได้ ถ้าคุณเก็บไฟล์ใน OneDrive คุณ control สิทธิ์เองนะครับแอดมินก็ยุ่งกับคุณไม่ได้ คุณเป็นคนเลือกที่จะแชร์พวกนี้ให้กับใครก็ได้นะครับ Microsoft List นะครับก็ทำหน้าที่คล้ายๆกันนะครับผมคุณสามารถสร้าง list นะครับซึ่งคุณมี full control เองได้นะครับแล้วค่อย give access ให้กับคนอื่นๆนะครับอันนี้เรามาลองมาดูกันนะครับผมกดไปที่ Microsoft List นะครับผมแบ่งเป็นซ้ายขวาเอ่อให้ดูนะครับผมมันก็เอ่อเดี๋ยวก่อนจะไปตรงนี้นะเดี๋ยวก่อนจะสับสนต้องบอกว่าไอ้ตัวที่เป็น SharePoint นะฮะปกติมันจะเป็นไซต์นะครับจะเป็นเว็บเพจต่างๆนะครับมันก็จะมีโครงสร้างองค์ประกอบหลักๆนะครับสองอย่างด้วยกันนะครับก็คือส่วนที่เป็นตัวเก็บไฟล์นะครับกับอันนึงที่เก็บพวก list data หรือคล้ายๆกับ Excel table นะครับคล้ายๆกันนะแบบนั้นนะครับซึ่งในรูปแบบของที่เราจะพูดในเกี่ยวกับเรื่องที่เป็นของตัว list นะครับหรือในรูปแบบของเป็นของ tabular view หรือว่าเป็นของตัว table เนาะอย่างที่จะพูดกันง่ายๆก็ตามนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าตาของตัว Microsoft พูดผิดนะ SharePoint List นะครับผมก็ list น่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้ว บางคนก็เอาไปสร้าง Power App สร้าง Workflow ต่างๆนะครับที่ใช้ในการที่ใช้ประโยชน์ได้ เพราะว่ามันเป็นฐานข้อมูลที่เรียกได้ว่าจะเรียกว่าฟรีเลยก็ได้นะครับผม by default นะครับ เพราะคุณมี license ตัวนี้มาแล้วเนาะ SharePoint คุณก็สามารถใช้ความสามารถมันได้ใช้มันเป็นฐานข้อมูลที่เก็บข้อมูลได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นตัวที่เป็น SharePoint List นะครับผม เพิ่มคอลัมน์ได้นะครับตามที่คุณต้องการนะตาม type ต่างๆ เช่นในนี้จะมี type ต่างๆ ที่คุณเลือกได้ในการ add ข้อมูลเวลาเพิ่มคอลัมน์ไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีตัวที่เป็น type ข้อมูลที่คุณเลือกเนี่ยนะได้นะฮะเป็นแบบนั้น แล้วก็คุณสามารถจัดการข้อมูลต่างๆได้นะครับ เพิ่มลดได้ edit ได้นะครับ delete ได้นะปกติเลย นะครับ ตอนนี้เนี่ยเรา move ไปดูในฝั่งที่เป็นตัว SharePoint List กันพูดผิดนะ Microsoft List บางทีผมก็เรียกสับสนนะครับ เราเราพูดถึงตัวที่เป็น Microsoft List นะครับต้องบอกว่าผมบอกว่ามันเป็นสิ่งเดียวกัน piece เดียวกันเลยหมายความว่าอะไร ถ้ามันเป็นสิ่งเดียวกันจริง แสดงว่าเราสามารถ convert มันไปเป็น แบบเดียวกันได้ถูกไหมอ่าผมจะโชว์ให้ดูทำยังไงนะครับ หลักๆก็เราดู ยู อาร์ แอล ของตัว ที่เป็น Microsoft List นะครับ มันจะลงท้ายด้วยไงฮะ question mark นะครับผม env เท่ากับ web view list นะครับ อันนี้จริงๆมันเป็นคีย์หลักเลยทำให้คุณสามารถแปลงร่างตัวนี้นะครับ เป็น อะไรนะ Microsoft List ได้นะครับ แปลงร่างปุ๊บ สามารถแปลงเป็น Microsoft List ได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรมหัศจรรย์นะฮะ ต้องบอกว่าเฮ้ยในความหมายก็คือ ทำไมอ่ะทำไมเราต้องมาจัดการมันให้เป็น list แบบนี้ด้วย มันมีเหตุผลอะไรหรือเปล่า เนี่ยคุณนึกถึงแล้วกันนะครับถ้าคุณทำงานอยู่นะครับปัจจุบันถ้าคุณใช้ SharePoint อยู่นะฮะคุณจะเจอโจทย์ว่า เฮ้ย ไอ SharePoint List ของคุณเนี่ยเวลาเราจะ add ข้อมูลมาตรงเนี้ยมันเจอสิ่งแบบ เรียกว่าก่อกวนหัวใจมากเลยเกินไม่ว่าจะเป็นเมนูที่จะกดลิงก์นะฮะกดไปก็ lost ไปนะหาทางกลับไม่เจออะไรต่างๆ ก็จะ user อาจจะไม่ไม่เหมือน ไอ ที ไม่เหมือนใครเนาะที่สามารถ navigate กลับมาได้ มันจะ lost ง่าย นะครับ แต่คุณบอกว่าเฮ้ย ไอสิ่งที่เราจะให้เข้าไปอ่ะเราจะให้ลิงก์เข้าไปอย่างเดียว แล้วจะ list เข้าไปทำงาน นะครับ อันนี้ผมพูดถึงการแปลงร่างก่อนเนาะเดี๋ยวจะพูดถึงเกี่ยวกับ list ที่มันเป็น individual ที่อยู่ในเก็บของคุณแล้วคุณไปแชร์ access ได้เองนะฮะ อยากให้มันเข้าง่ายอ่ะอยากให้มันดูง่ายกว่านั้น อยากให้คุณเข้า access ตรงนี้ได้ไอเมนูอื่นยังไม่ต้องไปกดหรอก เนี่ยทำไงก็ใส่คีย์ตัวนี้เข้าไป แล้วก็แปลงร่างมันซะ แล้วเราก็ให้ลิงก์นี้เข้าไปครับ ไปทำงานเสร็จเขาก็ไม่ต้องกังวลแล้วจะไป โอ้ฉันจะไปโผล่ที่ไหนนะฉันจะไปโผล่ตรงอื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ย ซึ่งไอในนี้จริงๆคือมันก็ copy ความสามารถทุกอย่างที่คุณจัดการบน SharePoint List เนี่ยมาอยู่บนนี้เรียบร้อยเหมือนกันเลย นะเหมือนกัน กับจัดการ access อะไรพวกนี้ได้หมด จัดการ integration ต่อกับ Power Apps นะครับ Power บี ไอ นะ Power Automate ต่างๆ ที่คุณเคยเนี่ยได้หมดเลยนะครับผม อ่า คราวนี้จะบอกเฮ้ยมันเหมือนกันนะมันเหมือนกันปุ๊บเนี่ยแล้วเวลาเรามาดูใน list ถ้าเกิดคุณเคย visit พวก SharePoint List อยู่แล้วนะจริงๆมันจะขึ้นให้คุณด้วยว่าเฮ้ยไอ้ list ที่คุณเคยเข้าไปมีอะไรนะ SharePoint List ที่เกิดคุณเคยเข้าอะไรไปเนี่ยมันก็โผล่ตรงนี้เหมือนกันผมเป็น design idea เนาะมันก็โผล่ตรงนี้ผมเหมือนกันแบบนี้ก็เข้ามาในแบบนี้ได้เลยนะครับโอเคนะในแบบนี้เนาะถ้าเกิดเราดูเฮ้ย list แบบนี้เอาจริงคือมันก็เอ่อเอื้อประโยชน์หลายอย่างเหมือนกันนะครับเอื้อประโยชน์หลายหลายอย่างเหมือนกันที่เราจะไปใช้งานได้นะครับสำหรับที่เป็นแบบ single view อย่างเดียวเลยเข้าใช้งานได้ง่ายนะครับอันนี้เรามาดูในการ create list แล้วกัน ถ้าเกิดเราสมมติเราจะสร้าง list ใหม่นะครับขึ้นมานะครับแล้วก็มี option นะจาก Excel จาก ซี เอส วี ต่างๆ ไม่พูดถึงแล้วกันมันน่าจะเคยคุ้นเคยเคยทำกันอยู่แล้วนะครับก็บอกว่าเป็นชื่อ name demo on my เอ็ม เอส list แบบนี้เลยนะฮะผมเลือกสีเลือกโลโก้อะไรก็แล้วแต่แต่มันจะมี option ให้คุณเลือกว่าคุณจะสร้าง list เนี่ยที่ไหน ถ้าคุณเลือกสร้างบนตัวที่เป็น SharePoint มันก็จะใส่ list ลงไป SharePoint หมายความว่าถ้าเกิดใครมี access บน SharePoint อยู่ก็จะเข้า list นี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์แบบ view แบบ edit อะไรก็แล้วแต่แล้วแต่คุณแล้วแต่สิทธิ์บน SharePoint คุณ แต่ถ้าเกิดคุณเลือกแบบ my list นะครับ control เป็นของคุณเหมือนกับคุณที่คุณใส่ไฟล์บน OneDrive เหมือนกันเลยนะครับ เช่นผมกด create ตัวนี้เนี่ยโอเคผมก็จะได้ list ของผมขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะครับบน my list นะครับอ่าบนนี้แหละก็สามารถที่จะเฮ้ยเพิ่มคอลัมน์นะครับต่างๆขึ้นมาได้เองนะฮะอย่างที่เราต้องการนะครับ เช่นเพิ่มเดทอะไรต่างๆเข้ามานะฮะ add ข้อมูลนะครับลอง add ข้อมูลเข้ามาสินะฮะวันที่หนึ่งนะสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับผมปีนี้อาจจะเจอกันบ่อยขึ้นเนาะแล้วก็ทำ grouping อะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับผมขอขยายนิดนึงเหมือนกับ SharePoint ทุกอย่างนะครับผมทำ integration ทำอะไรต่างๆได้ ถ้าเกิดคุณจะให้คนมา access แอปตัว list นี้ได้นะครับสิ่งคุณจัดการคือคุณต้อง manage access การเข้าใช้งานนะครับอ๋อจริงก็เหมือนอะไรอ๋อก็เหมือน SharePoint นี่แหละคล้ายๆกัน เราจะให้เขาทำอะไรได้จะ edit ได้นะครับใครล่ะเอาเมแกนจัดไปคุณจะให้เขา edit ได้แค่ไหนทำอะไรได้บ้างนะครับสิทธิ์แบบไหนวันที่เมื่อไหร่เนี่ยจัดการเหมือนกับ OneDrive ทุกอย่าง แล้วคุณก็แชร์สิทธิ์ไปนะครับเขาก็จะรับพวก invitation ต่างๆ ไป แล้วก็สามารถ access ตัว Microsoft List นี้ได้นะครับ ก็มาดู access นะ มันก็จะขึ้นอยู่เนาะ Megan can มา edit list นี้ได้นะ หลังจากนั้นเราก็จะเหมือนกับมี co list แหละ ที่สามารถทำบนนี้ได้ จริงๆมันก็ extend ไปที่อื่นนะบน Microsoft Teams อะไรพวกเนี้ยก็สามารถเข้าใช้งานได้นะครับงั้นใครเคยดูวิดีโอที่เกี่ยวกับตัว SharePoint OneDrive ผม SharePoint List กับ Microsoft List นะครับทำงานเหมือนกันนะครับ แต่แค่ว่าต่างกันแค่ว่าเฮ้ยอันนึงเนี่ยมันสร้างมาเพื่อแบบให้คุณสามารถแบบสร้าง list แล้วก็ access ผ่าน SharePoint ได้กันคือเฮ้ย list จริงๆอ่ะอันนึงมันเป็นวัตถุประสงค์ถ้าเกิดมันเป็น SharePoint List เอามาปรับ view มันซะให้มันสามารถเข้า access อย่างที่ต้องการได้ไม่ navigate หลงทางไป หรือสร้าง list ตัวเองขึ้นมา แล้วก็แชร์กับใครบางคนนะครับที่ใช้ในการทำงานในการ tracking อะไรบางอย่างเท่านั้นเองครับเรื่องต่อกับพวก Power App อะไรพวกนี้มันทำได้อยู่แล้วนะอ่านะครับผมวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะกับ episode นี้นะครับผมยังไงเดี๋ยวพบกัน episode หน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอบคุณมากนะครับผม